สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูงูตัว Holdback หรือว่าตัวเก็บที่เพาะเองนะครับผมตอนนี้มีการอัปเกรด เพราะว่ามันอัปเกรดยังไง มันโตขึ้นแล้วนะ สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูงูตัว Holdback หรือว่าตัวเก็บของผมนะครับที่เพาะเองนะครับผมตอนนี้มีการอัปเกรด เพราะว่ามันอัปเกรดยังไง มันโตขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าแต่ละตัวมันสวยขึ้นบ้างไหมเป็นยังไงนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่คลิปก่อนๆก็อาจจะพอมีเห็นตัวพวกนี้ไปแล้วบ้างนะครับแต่ผมจะบอกว่า มันสวยขึ้นกันทุกตัวเลยนะครับมาดูกันตัวแรก นี่นะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Holdback ลูกรักของผมเลย ตัวนี้จะเป็น Super Pastel Pin Desert Ghost นะครับผมจะเป็นตัวเมียนะครับผมอ้วนขึ้นเยอะมากนะตัวนี้ตัวจริงสีคือดีมากอะแล้วก็ดุด้วยนะครับนี่ให้มันไปฉกตากล้องดีกว่า ดูความเนียนของสาย DG นะครับผมกริปบอกเลยกับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองเอามาให้ดู อันนี้ก็อีกหนึ่งลูกรักเหมือนกัน นะครับเทียบให้ดูแต่ตัวนี้จะสวยกว่าเหลืองกว่านะครับผมเนี่ยเห็นกันชัดๆเลย ตัวจริงผมบอกว่าเหลืองกว่าในกล้องนี้อีกนะ พอดีวันนี้ผมลอง test กล้องใหม่ด้วยนะครับผมอันนี้ลองใช้ GoPro ดูบ้างนะครับผม ว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็น Super Pastel Pin Yellow Belly นะครับผม Desert Ghost นะครับไอ ตัวที่เหลืองกว่านี่นะครับจะเป็น ตัวเมียเหมือนกันนะครับเหลืองกว่าเพราะว่ามี Yellow Belly นะครับผมจะสังเกตกันชัดๆเลยว่าเวลามี YB กับไม่มี YB อ่ะมันต่างกันยังไงนะครับดูข้างลำตัวโอ้โหสวยมากนะครับผมตัวนี้ ตอนนี้ตัวเมียทั้งคู่หนักน่าจะสัก 300-400 ได้ แล้วก็ มาอยู่กันในสาย DG นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับผม Pastel Pin Yellow Belly นะครับผม Desert Ghost นะครับเป็นตัวเต็มนะครับนี่อันนี้เข้าคาบอยู่นะครับก็จะสังเกตว่ามันจะขุ่นๆแต่เหลืองไม่แพ้ตัวตะกี้สู้ เหลืองมากกว่าตัวตะกี้นิดนึงตัวตะกี้จะสวยกว่าที่เป็นตัวเมียแต่ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับผมอันนี้ก็ใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ YB ชัดเจนเลยนี่ข้างลำตัวจะเป็นอย่างนี้ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ถามได้ยังมีแบ่งๆได้อยู่นะครับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวผู้สาย Desert Ghost นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้ก็แบ่งได้เหมือนกันจะเป็น Super Pastel Spider Yellow Belly Desert Ghost นะครับตัวเต็มก็คือ Killer Bee YB นะครับ Killer B YB DG นะครับตัวเต็ม อันนี้ก็ลายข้างลำตัวก็ดูชัดเจนนะครับผมเพราะว่าถ้า Killer B ปกติลายมันจะไม่ถี่ขนาดนี้นะ อันนี้ก็คือลายมันจะค่อนข้างถี่เลยแล้วก็จะขาวๆหน่อยนะครับซีดเลยตัวเนี้ยแต่ยีนดีนะครับผมยีนค่อนข้างเยอะที่เป็น DG ตัวเต็ม แวะมาสาย clown บ้างนะครับผมตัวนี้ก็หนึ่งในลูกรักผมเลยไปที่เป็นตัวเมียนะครับตัวนี้จะเป็นEnchi Butter Yellow Belly Clown นะครับผม Possible Braid นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเมีย ผมชอบ clown ที่หัวมันสวยนะครับผมหัว clown เนี่ยแทบทุกตัวเลยจะสวย ตัวนี้จะดู Yellow Belly จากสีนะครับผมสีจะมีความเหลืองนวลแบบ สะอาดตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ก็ยังดู bright อยู่นะครับผมซึ่งถ้ามันเป็นตระกูลแบบ Butter Clown อะไรอย่างเงี้ยจะสีมันจะไม่ขนาดนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียที่ต่อยอดได้ดีทีเดียว เพราะว่าเป็นทั้ง Enchi Butter Yellow Belly Clown นะครับ งูนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นเยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บของผมเหมือนกัน ตัวนี้เป็น Pastel Vanilla Braid นะครับผม 100% Het Clown นะครับ เหลืองมากแล้วก็กินเก่งมาก นะครับผมตัวนี้ก็น้ำหนักน่าจะมี 4-500 กรัมนะครับผมก็ โตขึ้นเยอะมากๆสำหรับตัวนี้เอาไว้ต่อยอดในอนาคตสำหรับสาย clown เพราะมีทั้งวานิลาทั้ง Braid นะครับผมอาจจะมีพาสเทลมาหน่อย ตัวนี้จะเป็น ตัวเมียนะครับ อันนี้ก็มีแบ่งได้ ตัวนี้ก็จะเป็น Bamboo Super Pastel Fire YB นะครับผม ตัวนี้ เป็นทั้ง Fire YB ในตัวเดียวกันเลย จะสังเกตได้ว่า งูจะ clean มากสะอาดมากนะครับ ใสสุดๆ ตอนนี้น่าจะ 350 กรัมบวกลบ ถ้าเท่าจากที่อุ้มนะฮะ ไม่ได้ชั่ง ก็จะดู clean clean bright แล้วก็ Yellow Belly เห็นไหมครับ ลายตรงข้างลำตัวตรงนี้ครับ มันจะเป็นวิ่งแล้วมันจะเป็นแฉกวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับผม ซึ่งใน morph นี้อาจจะมีความแบบดูยากเล็กน้อยนะ เนี่ยสังเกตดูตรงอย่างเงี้ย มันจะมี flame วิ่งพุ่งๆขึ้นไป แล้วก็สีโดยรวมจะสะอาดนะครับผมจะไม่ค่อยมีกระไม่ค่อยมีอันนี้ จะ bright มาก อันนี้จะเป็นตัวเมียครับ มาถึงอัปเดตน้องตาบอดนะครับผมกินเก่งมากตัวนี้ เพราะว่า ไม่รู้อะไร มันคือตัวนี้ตั้งแต่เกิดนะครับผมคือตาเขาบอดตั้งแต่เด็กจนโตเลยเหมือนเกิดมาก็ตาบอดเห็นไหมตาจะเป็นแบบขุ่นๆอย่างเงี้ยดำดำดำขุ่นๆเลย เนี่ยแต่สีอะไรจะสวยมากเลยตัวเนี้ย ตอนนี้น้ำหนัก 300-400 กรัมอ่ะแต่คิดดูกินเก่งกินไม่เก่งงูแค่ปี 21 นะครับ อันนี้จะเป็น Leopard Lesser Spider GHI นะครับผม 100% Het Lavender 50% Het Pied เป็นตัวผู้ ตัวนี้ สวยมากจริงๆ เสียดายมากที่เป็นตัวผู้แปว ถ้ามันเป็นตัวเมียนะถึงตาบอดผมก็จะเก็บนะตัวนี้สวยจริงๆชอบมากโอ้โหตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งสวยขึ้นเยอะมากนะครับจะเป็นตัวที่ผมแบบเก็บไว้นะครับผมตัวนี้ก็แบ่งได้เหมือนกันตัวนี้จะใหญ่หน่อยละ 400-500 กรัมน่าจะได้นะครับตัวนี้จะเป็น Banana Butter Calico Spot Nose Yellow Belly นะครับผม 100% Het Clown เป็นตัวผู้นะครับผมสูตรรวมยินดีเลยคือมีทั้ง Banana Butter Calico Spot Nose YB 100% Het Clown ถ้า เอาตัวนี้ไปเข้ากับตัวเมียที่เป็น Clown นะโอ้โหผมรับรองแม่งแบบระเบิด combo แบบสุดติ่งเลยเพราะว่าตัวนี้ยีนมันค่อนข้างเยอะแต่ที่ยังดีคือมัน ไม่มีพาสเซลด้วยนะสำหรับตัวนี้มันอาจจะมีอันนี้แค่แบบเป็น butter เฉยๆที่อาจจะแบบ ไม่ถูกใจเจ้าพ่อแบบสาย clown ทั้งหลายแต่โดยรวมยีนอื่นนี่คือแบบว่าดีหมดเลยนะครับ อันนี้ก็สวยมากๆตัวนี้ต่อยอดดีสุดๆมาถึงตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น Pastel Butter Spot Nose Calico นะครับ 100% Het Clown ตัวนี้จะเป็นตัว Hoback อันนี้เก็บเลยนะครับเป็นตัวเมียนะครับนี่ก็กินเก่งตัวใหญ่ละ นี่สังเกต ได้ว่า เนียนกริบเลยนะครับ ออกมา โชว์ตัวหน่อยสิลูก นะครับนี่ นะครับตัวนี้ มี Spot Nose แน่นอนนะครับชัดเจน Calico นี่ชัดเจนนะครับผม Pastel Butter นี่ไม่ต้องพูดถึงไม่รู้จะชัดยังไง นะ มาถึงตัวต่อไปเอาใจสาย clown กันอย่างต่อเนื่องนะครับปีนี้ผมจะเก็บ clown เยอะหน่อย ตัวนี้จะเป็น YB Clown นะครับผมหรือ Yellow Belly Clown ตัวนี้จะเข้าคราบอยู่นะครับเป็นตัวเมียด้วย อันนี้ทำเองได้นะฮะกินเก่งมากเลยตัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็ชัดเจนนะครับผมเนี่ยดูลายข้างท้องขนาดเข้าคราบนะครับผมจะมีเฟรมวิ่งอย่างนี้นะครับผม Yellow Belly ชัดเจนมากเข้าคราบอยู่ ตัวต่อไปจะเป็น Enchi Yellow Belly Clown นะครับผม นี่ Enchi YB Clown ตัวเมียนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียเหมือนกัน เฮ้ยมือ ดูแล้วถ้าแล้วมันจะไม่เล่นด้วยมันจะฉกจริงๆเดี๋ยว ใจเย็นลูกก็ลายเป็น banded เลยนะฮะ นี่นะครับตัวนี้ เป็น Enchi Clown Pos YB นะครับผม ตัวนี้มันเกิดมาเป็นคอกเดียวกันนะผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้จะมี YB หรือเปล่าซึ่งก็มีโอกาสอาจจะมีได้และก็ทั้งมีโอกาสอาจจะไม่มี นี่นะฮะก็ดูลายข้างลำตัวนะครับตอนเด็กจะชัดกว่านี้เยอะเหมือนกันแต่โตมาพอดูไปดูมาสีมันเริ่มไม่น่าจะมีเหมือนแบบมันดูเข้มดำกว่าปกติเนี่ยลองดูนะครับถ้าเทียบกันอย่างตัวนี้ผมจะมั่นใจเลยว่ามีเพราะว่าสีมันสว่างกว่าเยอะมากคนละระดับเลยไอ้ตัวนี้จะค่อนข้างเหมือน Enchi Clown ธรรมดา มากกว่านะครับผมก็ไม่เป็นไรยังไงผมก็ไม่ได้ขายอยู่แล้ว เดี๋ยวผมลอง test breed ดู ตัวเมียนะครับยังไม่เปลี่ยนเพศนะไม่ใช่ นี่เราจะลองมาเช็คเพศมันอีกครั้ง เพื่อความชัวร์ในการเก็บตัวเมียเว้ยเฮ้ย ทำไมนี่เหมือนตัวผู้ยังวะ เอื้อ เมียครับ น่าจะเมีย มาถึงตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Bamboo Shatter Pin YB นะครับผมตัวนี้ มันเข้าคาบอยู่ ตัวนี้จริงๆ Shatter มันจะชัดมากเลย เพราะว่าเห็นไหม Shatter คือสีดำๆที่มันเปรอะๆข้างลำตัวแล้วก็ข้างเนี่ยจะเปิดเป็นสีขาว นะ ตัวนี้ปกติมันจะเป็นสีดำทองเลยไว้เดี๋ยวมาอัปเดตตอนที่มันไม่เข้าคาบดีกว่า และที่ผมชอบคือหัวมันเป็นสีหยินหยางเห็นไหมคือหัวมันจะมีสีขาวกับสีดำเปิดๆข้างหัวนะครับ ก็เลยแบบรู้สึกชอบตั้งแต่มันเด็กๆแล้ว แล้วมันเป็นตัวเมียด้วย ก็เลยรู้สึกแบบเอาไว้ต่อยอดสนุกสนุกดีกว่า เลี้ยงสวยๆ คราบติดเต็มเลยนะครับผม ตัวนี้ก็กินเก่งมากๆนะ ตัวนี้เป็น Scaleless Pastel หรือ OD นะครับผม เดี๋ยวต้องจัดการลอกคราบให้มันโดยเร่งด่วนนะครับผมสำหรับตัว Scaleless มันจะชอบมีปัญหาเรื่องคราบมันจะติดแบบนี้ค่อนข้างจะบ่อยนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวเราต้องมีการทาบำรุง oil นะฮะนี่ดู คราบมันแบบติดเยอะมาก อันนี้คือตัวไม่มีเกล็ดนะครับผมแต่คราบมันลอกง่ายมาก ช่วยลอกคราบเนี่ยง่ายกว่างูปกติเยอะมาก แต่มันแบบมันเนียนจริงๆอ่ะผิวมันแบบ smooth มือมากนะครับผม ตอนเด็กๆบีบยากมาก ม็อบนี้เป็นม็อบที่ป๊อปยากมากนะครับผมรู้สึกว่าป๊อปยากกว่างูปกติค่อนข้างเยอะ เนี่ยมันจะชอบแบบคราบติดเงี้ยแต่แบบไม่ต้องไปซีเรียสนะ ก็จับดึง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 ได้เลย มันก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็น Baby Hatching ที่ออกมาใหม่นะครับผมไว้เดี๋ยว ถ่ายให้ดูกันอีกทีคลิปหน้านะครับ อันนี้เพิ่งออกมาเลยอะเพิ่งกินไปแค่มื้อเดียวเองมั้ง ตัวนี้จะเป็น Spider Enchi นะครับผม Freeway นะครับ ตัวนี้ทำได้ตัวเล็กมากเลย ออกมาแบบไข่ก็ใบเล็กๆนะเกิดมาแค่ 3 ฟอง อีก 2 ตัวจะได้เป็น ตัวนี้ เป็น Spider Enchi Ivory นะครับผม อันนี้คือคอกเดียวกันทั้งหมดนะครับ ได้มา 3 ฟอง น่ารักมากเลยเนี่ยไข่ใบจิ๋ว นะครับ ตัวนี้จะเป็นEnchi Ivory นะครับ Enchi Ivory ก็คือ Enchi Super YB อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นSpider Enchi Freeway อันนี้จะเป็นตัวเมีย ส่วนตัวนี้จะเป็นSpider Enchi Ivory นะครับผม เนี่ยจะมีความแตกต่างกันนี่ เห็นไหมอันนี้คือ Enchi Ivory อันนี้คือมี Spider ด้วย ลายมันจะมีแบบจุดๆๆๆนะครับผมตามลำตัวแล้วก็จะขาวกว่า ไอตัวนี้จะออกเนื้อโทนเข้มกว่าหน่อยนึงนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวงูจะเข้าแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอางูที่เข้าใหม่มาให้ดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ